You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine so you
สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีมิถุนธาตุลมค่ะ เชื่อมโยงกับดวงดาววันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ งานอาชีพที่รักกับคนที่ใช่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ตามติดสนับสนุนนะคะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้พบกับความรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ เป็นกำลังใจกันเสมอค่ะ กายใจเข้มแข็งแข็งแรงนะคะ มาวางแผนชีวิตกับเพื่อนๆชาวมิถุนนะคะ กำลังหางานนะคะ มีงานทำแล้วหรือว่าจะ ค้นพบศักยภาพของตนเองนะคะ กับการงานอาชีพใหม่ๆงานเสริมค่ะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมปรารถนารุ่งเรืองนะคะ มีปัญหาสิ่งใดนะคะ สวดมนต์วันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ สุขใดไหนเล่าจะเท่าความสงบ มิถุนธาตุลมค่ะ งานค่ะ มีหลายงานนะคะเนี่ยนะ งานที่รักด้วยค่ะ และแล้ว ก็เป็นอดีต ที่ไม่สมปรารถนานะคะ งานที่รักนะ จะผูกพันมั่นคงนะ ก็ไปพบกับ งานอื่นเข้ามาแล้วนะ งานอะไร งานที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ มีการเงินเข้ามาเล็กๆผสมน้อย อ่ะ ลองดูค่ะ ธุรกิจเล็กๆของตนเอง มั่นคงนะ ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ งานแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมนะ งานความสวยความหล่อค่ะ งานขายสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะ อ่ะ งานนี้ก็ ทำให้ชีวิตล้านลานะคะ งานอิสระค่ะ งานที่รับผิดชอบ ด้วยตนเองเลยนะคะ อ่าต้องรับผิดชอบค่ะไม่งั้นก็นะเออ ธุรกิจ เงียบกริบเลยนะคะ ขาดทุนค่ะ นะก็ต้อง รับผิดชอบทำอะไรใหม่ๆนะคะ อันนี้ งาน ที่เกี่ยวข้องกับ นะเริ่มต้นที่ตนเองรักนะคะ การลงทุน มีการเปลี่ยนแปลงค่ะนะ เปลี่ยนแปลงแล้ว นะการงานอาชีพนะคะ ก็ได้พบกับ งานที่ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมายนะคะ การผจญภัยครั้งใหม่จะเริ่มต้นนะ อันนี้ก็ต้องประหยัดมัธยัสถ์อดออม งานนี้ต้องวิ่งตามแฟชั่นเอาใจวัยรุ่นตลอดเลยนะบางครั้งมันก็ อยากจะพักบ้างนะก็ลองทำงานใหม่ๆนะอันนี้ งาน ที่ทำตามลำพังก็ได้ นะธุรกิจเล็กๆของตนเอง งาน ติดต่อกับคนไกลๆงานบุญงานกุศลก็ได้นะคะ งานที่ต้องใช้จินตนาการสูงนะคะ ใช้สมาธิสูงค่ะ จะมีงานใหม่เข้ามา งานเดิมๆนี้ ไม่สมปรารถนาเท่าไหร่มาดูค่ะงานพิเศษ งานสินค้าเอาใจวัยรุ่นนะคะงานต้องวิ่งตามตลาดนะบางครั้งมันก็เหนื่อยนะ ธุรกิจเล็กๆนี้ ถ้าจะเริ่มต้นใหม่มีเข้ามาเล็กๆผสมน้อยแต่ก็จะ ทำให้มีความสุขค่ะ สุขที่ได้เป็นตัวของตนเองค่ะ อ่านี่แหละค่ะงานบุญงานกุศลนะ งานใช้จินตนาการสูงนะคะ นะงานนี้แหละได้ติดต่อกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลคนแปลกหน้าแปลกถิ่น คนที่ใช้ชีวิตในแต่ละวันที่ผ่านไปตนเองก็มีประสบการณ์ ก็นำมา ถ่ายทอดนะคะ ธุรกิจนี้ ก็เสียสละหน่อยนะอดทน อดกลั้น สูงนะ งานนี้ก็มีกลุ่มคนทำเหมือนกันกับ เราและท่านนะ งานเกี่ยวข้องกับสุขภาพก็ดีนะคะ งานบุญค่ะทำแล้วก็แข่งขันกันสูงนะ การแข่งขันนี้ จะทำให้ ลงตัวกับงานนี้แหละค่ะ มีทั้งงานเก่าที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ สุขภาพ งานเกี่ยวข้องกับ การเป็นผู้ถ่ายทอด วิชาการความรู้เก่าๆค่ะ งานนี้ก็จะตกหลุมรักเลยค่ะฉลองความสำเร็จลงตัวค่ะก็จะมีบริวาร มาเกื้อกูลอุปถัมภ์ นะ อุปสรรค ก็จะผ่านพ้นไปนะคะได้ลาภจากเลือดลมแข็งขันขยันค่ะงานนี้บุกลุยไปข้างหน้า บริหารจัดการเองเลยค่ะ ต้องสู้ค่ะ ขาบุกขาลุยรุกเข้าไปค่ะนะ งานต่างประเทศค่ะงานออนไลน์งานติดต่อค้าขายกับชาวต่างถิ่นต่างประเทศแดนไกลผู้คนแวะเวียนมาค่ะ งานเกี่ยวข้องกับฟิตเนสดีค่ะ งานเกี่ยวข้องกับเลือดลมแข็งขันขยันการแข่งขันก็จะทำให้ได้ลาภนะคะ งานการติดต่อ การเดินทาง ดีค่ะค้าขาย มีกิจกรรมนะแคล่วคล่องว่องไวนะคะ ต้องอยู่ไม่นิ่งนะคะตนเองก็จะได้ พบกับความมั่นคง นะ ได้ติดต่อแล้วก็เป็นผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ค่ะ งานเกี่ยวข้องกับสุขภาพค่ะ มีโอกาสได้เป็นหัวหน้างานแล้วก็มีบริวารนะการแข่งขันก็ รุ่งเรืองก้าวหน้าก็จะได้ลาภนะคะ งานใช้จินตนาการ สูงก็ได้นะคะเกี่ยวข้องกับวิชาความรู้ค่ะ ไปดูค่ะ พบกับงานอาชีพที่ใช่แล้ว มาตามดูค่ะ คนที่ใช่ เป็นไงบ้าง คนที่ใช่ค่ะ โชคดี ก็จะได้พบ กับคนทางไกลค่ะ มีธุรกิจ มั่นคงค่ะ ขยันมาก พบแล้วสบายเลยค่ะ ขึ้นคานก็จะได้ลงจากคานนะ ได้ฉลอง ความรัก ได้เริ่มต้น ก็ได้พบคู่ผูกพันกันนะคะ เป็นคนเงียบหน่อยนะ ไม่ค่อยพูดค่ะ มีวัยมากกว่า มีเกณฑ์นะเป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะ นะ ตามติดมาด้วยอีกคนนะนะ ถ้าเลือกได้ก็เลือกคนที่มาสนับสนุนการเงิน นะ กับการที่ได้มาสนับสนุน การเรียนรู้การศึกษานะคะ คราวนี้ เป็นผู้รักสงบนะคะ ผู้มีประสบการณ์ผ่านร้อนหนาวมาค่ะ มาถ่ายทอดให้รู้ว่าความสงบนั่นแหละ คือ ที่ ไม่ต้องดิ้นรนไขว่คว้าอะไรแล้วนะ ก็จะได้พบกับ คน ที่ผ่านประสบการณ์นะเรื่องคู่มาแล้วค่ะ นะ อ่ะคนพิเศษมีไหมอ่ะเนี่ยคนพิเศษอย่า อย่าไปใกล้เขาเลยนะ ว่าคนนี้ว่าเงียบแล้วนะคนนี้เงียบกริบเลย แถม ให้ ความ ไม่โปร่งใสด้วยนะคนไกลค่ะ คู่อีกคนหนึ่งนะคะ คนคนนี้ คุยกันไม่รู้เรื่องหรอกค่ะนะคนทางไกลเขานี่เป็นชาวสองไปแล้วค่ะแถมบล็อกด้วยบล็อกนะคะ คนที่เงียบ ทำอะไรไม่เปิดเผยให้ชัดเจนมีคู่แล้วก็ไม่เปิดเผยสถานะให้ใครมีคู่แล้ว ก็ไม่ จริงจังและจริงใจค่ะ วังเวงมากเลยนะเจอคนเช่นนี้นะคะ รอกอ่าหลอกใครยังไม่เท่าหลอกตัวตัวเองนะ อ่ะ เป็นคู่อีกคนหนึ่งนะ อันนี้ดูภายนอกผู้คนคิดว่าเขาโสดสมถะสันโดษนะคะ การงานอาชีพนี้ก็ ลันลาค่ะเป็น คนอีกถิ่นที่หนึ่งนะมามีอาชีพอิสระนะคะ กับการท่องเที่ยวค่ะ เป็นผู้ ทำการค้าติดต่อกับคน ทางไกลค่ะคนแปลกหน้าแปลกถิ่นมาค่ะ เป็นคน รักสนุกสนุกนะคะเป็นมนุษย์เจ้าสำราญค่ะนะ คนนี้เหรอที่ชอบนะชาว พฤษภ คนคนนี้นะ รักกันหนาก็ไม่ผูกมัดนะอย่ากระนั้นเลยเลือกทางนี้ดีกว่าอันนี้ก็แค่คนพิเศษนะ เป็นอุปสรรค ปัญหา ถ้าว่าจะมาให้ลาภนี่นะ มาเป็น บุคคลที่ ยังคง ยังไม่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่จะรับผิดชอบชีวิตตนเองหรือของใครนะคะ ให้ ชาลีแองเจิลให้คำแนะนำนะคะ งานขายสินค้าฟุ่มเฟือยทำได้ค่ะ ตามแหวตามแฟชั่นวัยรุ่นตลอด แล้วก็เป็นงานพิเศษเข้ามา งานใช้จินตนาการ งานที่ อยู่ในมุมสงบของตนเอง ก็ติดต่อนะ ทางไกลงานออนไลน์ยูทูบเบอร์นะคะ ความรักก็เหมาะกับคนที่ผูกพัน คนรักสงบนะคะก็จะทำ นำพาให้สนับสนุนเป็นกองเชียร์แต่นี่ไม่ใช่นะคะอันนี้คือ อ่า คือ นะ ภาพมายาหลอกหลอนภาพลวงตาค่ะ Ascension ค่ะ นะนี่แหละ จิตใจไฟสูงก็ดึงญาติมิตรให้สูงลอยละลิ่งเออลอยละลิ่วสู่สวงสวรรค์นะคะ งานพิเศษนี่ต้องเสียสละค่ะ เป็นผู้ให้ Power มีพละกำลัง ไม่ทำร้ายตนเอง ไม่ทำร้ายใคร มีแต่จะดูแลญาติมิตรด้วยพลังที่มีค่ะ Innocent ค่ะ ร่าเริง เหมือนเด็กน้อยบริสุทธิ์ไร้เดียงสานะคะ